อ่ะ
ไปกาแฟ
จับได้ไหม
ไปจับนี่อย่างอ่ะไม่กาแฟอ่ะ
นี่เหรอเมล็ดกาแฟ
อืม
คั่วแล้วอีก
ยัง เขาตากให้มันแห้ง
อันนี้บดเขาบด
ตากแล้วก็ร่อนเม็ดมันออกอ่ะ
เขาบกเปลือกเปลือกมันออก
อันนั้นช้างกินแล้วเหรออันนี้เขาร่อนมาจากขี้ช้างอยู่
อืม
ยัง
เขาไปเก็บเม็ดสุกๆเหลืองๆมาหรือว่าเขาเก็บเม็ดดำๆ
ก็นี่ไง นี่ไง สุกๆมามาตากแดดให้แห้งเขาเอามา
อืมแล้วมันก็จะร่อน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 ออก
ขยี้เปลือกออก
อันนี้คือร่อนแล้วใช่ไหม
ใช่
เอาน้ำฉีดด้วยไหม
ไม่ใช่
แต่มันร่อนออกเองคนเดียวเนี่ยถ้ามันแห้งอ่ะใช่ไหม
ใช่ถ้ามันแห้งมันก็จะมันเหมือนเม็ดมะขามกันลูก
ใช่เหรอ อ๋อเหรอ
เหมือนถั่วดินอ่ะ มันก็ปกติเหมือนถั่วดิน
ที่จับมันคนบ้าเลย
ก่อนถ่ายมา เดี๋ยวให้ถ่ายต้น
เริ่มนั่งเครียดแล้ว
เริ่มนั่งเครียดแล้ว
เขียนอะไร
หรือบ้านหลังนั้นออกก่อนมันจะได้เหมือนญี่ปุ่น
ดาราแล้วเนี่ยอันนี้ก็กล้องวิดีโอนี้ก็ถ่าย
หนึ่งสองสาม
ภาพนิ่ง อะไรครับผม <laughs> ถ่ายรูปกลุ่มคนแล้วครับ <laughs> อันนี้ ฮิโนกิ
ฮิโนกิไอ้สามแล้วมันถ่ายนานมา
เออฮิโนกิเดี๋ยวไปพากูพาไปถ่ายฮิโนกิ
นานแบบพี่อะไรนะ
อ๋อเหรอ
นี่นี่
โอ้โหบีเอ็มก็มา มอเตอร์ไซค์สวย
นี่หน่อยเนี่ย
โอ้ยสุดยอดเลยเนี่ย
นี่ครึ่งตัวนะ
นี่ อันนี้สุดยอดเลยอ่ะ
หนึ่งสอง
ๆก็วิ่งระยะไกลนี่มันขนาด
เออ ว้าวนะ
บอกบอกแล้วให้ซื้อทีดีดีทีเดียวเลย
ยิ้มหน่อย <laughs> ลุง ยิ้มปากนี่
หนึ่งหมู่บ้านมาถ่าย
ใช่ไหม
เรามาถึงหมู่บ้านขุนช้างเคี่ยนแล้ว
เออแดดออกอะ
เออเออเนี่ยแดดออกแล้วเนี่ยแสงมาแล้ว
เฮ้ยแดดออกสวยๆนี่นี่นี่เอาขยับมาอีกขยับมาอีก แดดสวยเลย
ทำไมมันดูดีวะ
ทำมันดูดี
อยู่ อยู่ที่หน้าตา
นี่
ไปไปไม่ถูกเลยอ่ะ
โอ้โหอย่าอย่าลืมมาลง YouTube เด้อนี่เลย พลาดเลยถ้าไม่เอาลงนะ <laughs> ตาย
เราจะลงเลยใช่ไหม
ฮะ
เราจะลงเลยใช่ไหม
มันจะ มันจะชาร์จแบต
จะลงฝั่งไหน
แบตหมด
ทางเดิมเหรอ
ทางเดินแล้วกัน
อืมทางเดิมก็ตามกันไป
เดี๋ยวไปคุกฝุ่นอีก
ไม่ไปถามนะ
มันทน
ฮะ
เอ่อตอนนี้เราตอนนี้เฮาอยู่ที่ไหน
มันจะ smooth เวลาสั่นอ่ะ
ขุนช้างเคี่ยนครับผมขุนช้างเคี่ยน
มาทำอะไรคุณมาทำอะไร
อ่าว่าจะมาหากาแฟกินแล้วก็มาดูดอกซากุระ
ได้กินหรือยัง
ยังไม่ได้กินเลยคนเต็มไปหมด
เพราะ
ไม่มีโต๊ะที่จะนั่ง
<laughs> แต่ แต่ดอกไม่ค่อยสวยนะวันเนี้ย
ดอกไม่ค่อยสวยมันเริ่มมันเริ่มเบาบางแล้วมันเริ่มเบาบาง
ต้องตรงนู้นอ่ะที่คนเยอะ
เออดอกเฮ้ยดอกฝั่งนู้นก็สวย
ตรงตรงนั้นอ่ะ
อืมดอกของ
ดอกเฮ้ยดอกฝั่งนู้นสวยแบบมวยๆเลย
ว้าวดอกอะไรวะเนี่ย
<laughs> ดอกดอกฝั่งนู้นสวยดอกมวยๆเลย
ซากุระบานขาวจ้า
เออ อันนั้นก็จะกินกาแฟอย่างเดียว ใบสวยนะ
ลูกมันยังไม่มีไง ไม่ได้ไปลงกาแฟ
เต้า เต้านี่ของจริง
วัน
ฮะ
วันขึ้นรถตรง
ฮะ
ถ่ายรูป
ไปยิงหน้าไม้ไหม
ถ่ายรูป
อันนี้ของจริงหรือว่าของ
ตรงนั้นเนี่ย
ไม้อ่ะอ๋ออันนี้ของจริงนี่หว่า
อันนี้ของจริง ของจริงเขาเอาไปตากแห้ง
ได้กัน
แล้วเขาก็
เนอะ
นี่ของจริงอ่ะ
ของจริง
เออของจริงเว้ย
น้ำเต้า
เฮ้ยของจริงอ่ะ
ก็ทำอะไร
เอาไปใส่น้ำอย่า
อืม
น้ำผึ้งป่า วายป่า
ไปยิงหน้าไม้ไหม
ฮะ
ไปยิงหน้าไม้
ไหน นี่แล้วเขาก็ซื้อกาแฟลงมานั่งกินนี่มาได้กะ
ได้กัน
นี่แล้วเขาขายอยู่นี่แล้วกาแฟ
อันนั้นกาแฟสดมาก
เหมือนกันนะเหมือน
กินก็ได้รถนี่
เออ
กินก็ได้
อืมเขียนกาแฟสด ไหนอะเอาเนี่ย
ไม่ต้องขึ้นละ
น้ำเต้า
มีกาแฟอะไรกินบ้างเอ่ย
อ่ะ อ่า อันนี้น้ำเต้าครับ
คาปูชิโน่อเมริกาโน่
ลุงเอาเปล่ากาแฟ ผมเอาลาเต้หนึ่งแก้วครับ อันนี้สมัยไดโนเสาร์ไดโนเสาร์
ผมเอา
เอสเปรสโซ่ครับ
อเมริกาโน่ครับ
เอสเปรสโซ่แก้วหนึ่ง
เล็กหนึ่งอเมริกาโน่หนึ่งเนาะแล้วก็ลาเต้
อันนี้ของจริง
มันคืออย่างอ่ะ
อ่าน้ำเต้าปลูกสมัย อันนี้เป็นเมล็ดพันธุ์สมัยไดโนเสาร์
เหรอ
สองพัน
ยุค
ประมาณสองพันห้าร้อยกว่าปี
ยุค อะไรนะ
ยุคครีเทเชียส อยู่สมัยยุคครีเทเชียสอะ
เหรอ
พอพอ
ตอนนี้
เฮ้ยแต่ดูดีๆมัน
ยุคปัจจุบันก็จะเป็นกลม
มันเหมือนหัวไดโนเสาร์นะ
ใช่ตอนตอนนี้ก็จะจะกลายเป็นอันนี้ละเขาเรียกอะไรนะ
เออ
อ่าฟอสซิล
ฟอสซิล
ๆเอ้ยเราขุดขุดเจอในหมู่บ้าน เนี่ยกาแฟ
อันนี้แบบคั่วสุกคั่วไม่สุกมีเดียม
ใช่ใช่มันจะมีสามรูปแบบนะคะ
อ๋อแต่พะกาแฟมันเป็นพันธุ์เดียวกันกับพี่
เป็นพันธุ์เดียวกันเป็นพันธุ์เดียวกันแต่ว่ารูปแบบรสชาติจะอยู่
อ๋อ เนี่ยที่บดที่บด
อันนี้อันนี้คือที่บดกับพี่
ที่ ค่ะมันจะอยู่ที่การคั่วหรือว่าการ
อ๋อรสชาติมันจะ
มาอยู่ใช่รสชาติไม่เหมือนกันค่ะ
ไม่เหมือนกันอยู่ที่ว่าคั่วสุกมากน้อยแค่ไหนเนาะ
ใช่รสชาติไม่เหมือนถ้าเป็นรูปแบบคั่วอ่อนมันก็จะมีความเปรี้ยวเนาะเน้นความเปรี้ยวความหอมความมันแต่ว่าถ้าเป็นรูปแบบคั่วกลางมันก็จะมีความหอมความมันความเปรี้ยวก็จะมีติดนิดๆหน่อยไม่ถึงกับว่าจะเปรี้ยว
เหรอ
อืม
คือรสชาติถ้าเป็นคั่วเข้มก็คือมันจะ
อ๋อแต่กาแฟก็พันธุ์พันธุ์เดียวกันเนี่ยเนาะ
ความเปรี้ยวมันก็จะ
อืม
อันนี้เป็นอเมริกาโน่ค่ะ
อเมริกาโน่มาแล้ว
ครับผม
แก้วเท่าไหร่อ่ะ
ว่า
เนาะ
แก้วสี่สิบบาทค่ะ
เอาในหัว
ใช่ค่ะถ้าเป็นลาเต้สี่สิบห้า
ในหัวจ่ายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวลุงเอาให้
ยกเว้นกาแฟใส่นมสี่สิบห้านะ
อ๋อสั่งหลังไม่ได้ก่อนนะ
ของเขาของเขากินง่าย
อ่าให้กินง่าย
ใส่น้ำตาลก็ได้นะ
ๆของเขากินง่ายๆเอ้า พ่อเลี้ยง
ไม่เอา
พ่อเลี้ยงเสมิง
เราเลี้ยงเลย
พ่อเลี้ยงเสมิงนี่บอกกินกะ
ๆเสมอจะ
ก็ได้เอ็มร้อยเอ็มร้อยเนี่ย
ลองชิมนะคะกาแฟของที่นี่ลำนะ
เขาเรียกเสมออย่าจดเบียร์ติ๊กๆอ่ะ
เออ พ่อเลี้ยงเสมิงจะจดเบียร์อย่างเดียว
ยันประมาณกี่บาท
นะคะ ค่าซื้ออ๋อค่าซื้อกาแฟก็ได้ อันนั้นเรามีแล้วค่ะมันเหลือเก้าพันแล้วเนาะ อันนั้น
เข้าหน้าไอ้ตรงปากปากทางเข้าบ้านมันเลยอะ ตรงปากทางเข้าบ้านมันอะ
เอ้า นั่นแหละ
หนูหนูจะอมไว้ทำไมอ่ะ หนูกินได้แล้วหนูอมได้หมดแล้วนะ
จะเอ๋ จะเอ๋
เอาแล้วหน้าตาเหมือนกันเขาเล่นกัน
จะเอ๋
ยิ้มเหมือนตายิ้มเหมือนน้อง
โอ้ไม่ชอบ
โอ
ไม่ชอ้บลุงอัดเหรอคะ
จ้าจ้า
ไม่ชอบลุงอัดเหรอ
เออ ไม่ได้กาแฟโอ้จ้าจ้า
ไม่ชอบลุงอัด
มันยัง รับตื่นใหม่กันอ่ะ
นะไม่ชอบลุงอัดเหรอ
ดวงตื่น
รวมมิชลิน
กี่นิ้วกี่นิ้ว เมานมป่ะเนี่ยเราอะนะ
อ๋อ
เมานมป่ะ ง่วงนะสิ
จริงอย่างจริงอย่างจริงอย่าง
มามามาที่รถสามสี่กันหรอ
แต่ว่ามาประมาณ
การหูมันลงอาหาร
อ๋อ
การหูมันนี่เขาส่งมาไอ้ร้านนี่มันอยู่ไหน
เจ้า อ๋อ
เรื่องมาตามรอยเขาแล้วส่งเลย
ตั้งใจน่ะ ตัววันก่อนน่ะลูกค้ามาหน้าไอ้อะพอไว้เลยเพื่อนบอกเพื่อนเห็น ฝั่งตามมาไงแต่ว่าตอนนี้แหละเป็นคนที่เมื่อกี้เขาไลฟ์ไปบอก ก็บรรยากาศวันนั้นมันเย็นไง
ไม่ชอบลุงอัดเนาะ ไม่ชอบตาอัดเนาะ
นมเก๋เลย นมถึงคอเลย
คนมาเยอะมากเลย บี เอ็ม ดับเบิลยู รถยนต์ไม่ทัน เขาเรียกอะไรหน้าไม้เหรอ
หน้าไม้
สิบบาทสิบดอก อันนี้ทำมาจากอย่างอ่ะ
เปิดกระชน
อ๋อ
เข้าตา
เป็นหรือเปล่า
ต้องใช้สมาธิต้องใช้สมาธิ
sniper นะครับวันนี้เรามาชม sniper
มือ sniper
อุ้ย ตกใจไปเลย
ไม่เข้าอ่ะ
ไม่โดนเลยด้วยซ้ำ
เอาไหมเอาไหม
เกือบโดนนี่
เอาไหมเอาไหม
มายินเนี่ย
แม่นจับวาง
โอ้ย โดนตูดหมานะเว้ย โอ้ยแม่นมันจับวาง <laughs> ยิงยังไงก็โดนไอ้ ลังอ่ะ
ไม่นี่
ลูกสุดท้าย
ลูกสุดท้ายเหรอ
ความเป็นอยู่ของหมู่บ้านอ่ะ
เออ
ถ้าบอกเข้านี่
เออ
เนี่ย
หน้าหน้ามาไกลๆตรงนี้
เออ
เอาซื่อๆซื่อๆ
เอาซื่อๆเลย
เอาหน้าซื่อๆหน้า เอออันนี้คือดอง
นี่
อ๋อสีก็น้อย
สูงไปหน่อย
มันโดนเนี่ย
โดนโดนกล่องเหมือนกัน ยิงเหรออาร์ต
ดีไหม
ลองดูใครถึงห้อง
ลองดิลองดิลองดิ
ลองดิ
ลองดิลองดิ
ต้องลองไหนๆก็ไหนๆแล้ว
ของมันต้องลองของมันต้องลอง
มันมีอย่างนี้มันต้องมีการพนัน เกิดขึ้น
พนันยิงโดนกล่องง่ายเลย
อ่า
ยิง ไปนั่งยิงไว้หน้าวะ
เอาใครเอาเอาใครใกล้สุดดีกว่า <laughs> อย่าเอาโดนเลยดีกว่า
ไม่โดนกระดาษนี่
เอาแล้ว
เอานะครับในหัวลองนะฮะ
ในหัว
ในหัว
หัวยัง
คู่หัว
เราตากอาศัยสิ
เออ
หลับตาหลับตาข้างเลงอ่ะมึง
ยิงข้างขวาเล็กรับตา
<laughs> หลับตา
ถ้าไปตาข้าสองข้านี่ไม่โดนหรอก
<laughs> รับสอง
เอ้ย
โอ้โหเกือบ
เนี่ยอันนี้รับ
เกือบโดนเลย
ไหนดอกไหน
หลับตาสองข้างเลยเหรอ
เกือบโดนเลย ใกล้เคียง
รับตาสองข้างนี่สบายแล้ว
เออหลับตายิงเลย
ลูกกลาง
ข้าง
เออ
โอน่ะ
ถ้า
ลูกกลางเลยลูกกลาง
ถ้าเราลาตาสองข้าเนี่ยจะไปเชียงใหม่
<laughs>
<laughs> หลับตาสองข้างเงี้ย
เฮ้ย
โย้ยได้ได้ได้แม่นเว้ยแม่นเว้ยเนี่ยเว้ย
ความหวังหมู่บ้านรอดแล้ว
อีลูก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 
เออ ความหวังหมู่บ้านรอดละ
บ้านจะไม่โดนทำลายแล้ว
ส้มนี่มันยากนะมันมันมันกลมอ่ะเนาะ
มาหมกอนที่กองเฮานี่ครับ มือต้องดีๆเนี่ยที่หมกอง
ดี
ถ้าไปตาแค่สองข้างเนี่ยไปคนละครึ่ง
เห็นเนาะในรัฐบาลว่ายังมีคนละครึ่งเนี่ยรับตากับคนละครึ่งนะจ๊ะ
โอ้
ค่ะ
ขอบคุณครับ
จริงจ้ะ มามาผมดูจะมา
มีผลงานด้วย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไม่ลงลองยิงไปสักลูก
อันนี้ เขาเรียกอะไรนะรูปรูปในตำนานวะ
ด้วยตำนานเขามีตำนานและมีประวัติศาสตร์เปล่า
นำนะ
ประวัติศาสตร์
ตามยกคกแตกอะตำนานอะ
ถ้าใครนี้โดนข้าวสารดอกนะกูจะให้ถึงนั่งดอก
เออ
ให้นะ
อีหนึ่งดอก
ให้ฟรีหนึ่งดอก
ผมดีใจตายเลย
ไหนอ่ะ
ไหนวะ
ข้างล่างเนี่ย
ข้างล่างข้างล่าง
ห้องตามแบบน้อยเนาะ
ยังไม่ถึงกลางมัน
เปล่าวะ หลับสองตาเลยนะ
เอา
เอา
อ้าว
ทำไมอ่ะ
ยิงยังไงกัน
เอออย่าไม่ดองบ่ะ
ยังไม่โดน
เอาใครอย่างนี้นะไม้ก็มาเราด้วย
ลูกมันเบี้ยวก้าลุง
มาหมอมเบี้ยวเบี้ยวเขานะกะ
<laughs>
ว่าเหมือนซื่อแล้วก็ไม่ยาวกะ
ยิงไม่ดีโทษปีโทษกองแล้วเฮ้ย
อ่าโอ้ย
เฮ้
ถ้าเราเล็งให้
ย
สวด
ตรงอย่างที่
เสมอ
สวดยอดสวดยอด
โดน
เสมอตัว
สวดยอด
ลุง
ถือถือว่าเราเป็นผู้นำหมู่บ้าน
อ่าผู้นำชุมชน
ผู้นำชุมชนได้
อ่าให้ดอกนึงมึงไง
อ่า นะ
อ่ะลงโลกเลย
บ
ลูกเลย
มันมันยิงละ
เอาโลกแล้วขันนี้แหละ ลงรู
เอาเอาเอาให้ลุงเอาให้นั่นยิงก่อน
ฮะ
ให้ลุงก่อนก็ได้
ให้ลุงยิงก่อน
ไป
ลุงยิงอ่ะ
เอาให้ตัวยิง
ทำได้ไหมจ๊ะ
โอเค ลุงให้ลุงเขายิงก่อนตา
ระยะห่างประมาณ ห้าร้อยเมตร
ตาก็เอาลูกเก่าออกก่อนดิเดี๋ยวมันก็ไม่เข้าหรอก
กู กูไม่เคยยิงปืนนะเว้ยเนี่ยถอยไกลๆเนี่ย
อืม
ไม่เคยยิงปืน
สลับด้านไหนอ่ะ
หลังข้าซ้าย
<laughs>
ด้านข้าขวา
แรงให้ดูหน่อยให้มาถึงตรงไหน
ลุงเล็งไอ้นั่นน่ะฝรั่งอ่ะ
โอ้ ตกต่ำเลย
ไอ้อย่างวะ ยิงตูดสิงอย่างเดียวเลยอ่ะ
อ่ะพอใจพอใจได้ข้าชอบไม่ยังตูกเลยจ้ะ
เล็ง
<laughs>
เล็งฝรั่งดิ
เล็งฝรั่งอ่ะ
เล็ง เล็งฝรั่ง
เออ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 
มันมีด้วยเหรอฝรั่ง
นั่นไงลูกสุดท้ายอ่ะฝรั่ง
ไม่ใช่อันนั้นน่ะอันนั้น ไอ้บะเขือเขือ
<laughs> บอกเกลือ
ไซโยเต้ไง
อ่า
ฟักแมว
ฟักแมวอ่ะ
ฟักแมวเออลูกน้ำเนี่ย
ลูกน้ำยุงลายอ่ะ
ไม่ใช่ละฝั่งนี้
เอาเหรอ
เปิดฝั่งนี้เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูดูก่อน
เออตบตานะ
<laughs> ตบตา
หน้าไปใกล้ๆนี่
เอาหน้าไปใกล้ๆนะ
มาใกล้ๆนี้
อย่าง
อืม
ไอ้สัสเออ
นี้เลยเหรอ
อย่าเอามือสูงนะเดี๋ยวเนี่ยมือหายกูเยี่ยละ
เอาเหรอ
มือหาย
เอามือลงมาเออ
ไม่ไม่มือเออลงมา
เออ
ทำไมมือมันสั่นอ่ะ
นิ่งๆดิ เฮ้
โอ้ยขนาดมือสั่นนะโห
ย
เข่าเป่า
นี่ตูคนเดียวอะ เดี๋ยวเขาจะไล่ออกหมู่บ้านแล้ว
เข่าเป่า
มือใหม่มือใหม่
มันเก่งไงคนแรกมันเก่ง
แล้ว ลุงยิงได้สามดอกไหม
ยิงได้สามดอกแต่ไม่โดนบ่โดนบ่โห
ลุงยิงได้สามดอกไหม เข้าสามดอกไหม
มาถือมาได้
มันยิงไปดอกหนึ่งแล้วเหรอ
ลุงหลับตายิงได้เลยอ่ะ
<laughs> จริง
โอ้หลาตาสองข้างนี่
<laughs> ไม่เห็นแล้วอ่ะ
<laughs>
<laughs> จับตาสองข้างนี่ไม่เห็นแล้ว
นี่
นี
ไอ้ยา
่ โอ้โห
อยากมีสักสิบดอกนี่เข้าหมดแล้วทีเนี้ย <laughs>
นี่ สิบดอกนี่เข้าหมดแล้วโอ้เดี๋ยวจ่ายตังค์กัน
หมดแล้ว สามดอกเหรอ
ตามแล้ว เดี๋ยวลุงเขาจะแถมให้เนี่ยน้องเมย์เนี่ย
เอาอุ้มอุ้มอุ้ม อุ้มน้อง
นี่กันเนี่ย
มาโดนหรอก
จุ๊บจุ๊ยจุ๊ยเย็นเย็นเนอะเนาะ โอ้ย
ถ้า
เฮ้ย
เนี่ย ถ้าพอใจอย่างนี้ที่หมดแค่ข้อนะถ้าผู้ผู้หญิงเนี่ยยิ่งเข้าเนี่ยให้ผู้หญิงเกี่ยคอได้
เราตายแล้ว กี่โก้เลยตัวซ้ำไงฮะกี่ข้อแบบเป๊ะเนาะ
ลุงพูดแล้วนะ
อ่า
ลุงพูดแล้วนะ
เอาหลาบนะข้าข้าข้าใช้ที่
รับตาเพื่อควายกัน
ไปอีก ไปเอออย่างนี้
เออ
มาไปอีกหน้าไปอีกเออ ดูให้ดูดอกให้มันตรงๆ
ดอนมาดอน
อย่าหัวเราะ หน้า
เฮ้ย
เออ
เอาลุง
ดอกเดียวได้ผลโอ้สุดยอด สุดยอดจริงๆดอกเดียวได้ผลเลย
เออ ไอ้คนที่ต้านทำไม ไม่แม่นะ
เดี๋ยวเอาแถมบ้าน
หน้าไปใกล้ๆอ่ะเนี่ยมันดูเนี่ยมัน
เพราะ เสีย
อ่า
ต้อง
ตังค์รู้ยัง
ขยาว
ใจแล้ว
ใจละ
ตู่ให้แล้ว
ใจแล้วเหรอ
แน่นอนจริงๆเลย เย
ขอบคุณครับ
ดอกเดีย้วได้ผล